นี่พวกเธอที่เลือกฉันมาที่นี่เพราะอะไรเหรอ เราจะมีอะไรคุยกับนายใช่ไหม highway worm ใช่ใช่ Smile worm เราจะมีอะไรคุยกับ bridge worm อะหรือหนอนสะพานนายอะ มีอะไรจะพูดเหรอ ฉันคิดว่านะ นายอะก็แค่หนอนธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งใช่ไหม highway worm ใช่ใช่ Smile worm อืม จะพูดอะไรดีนะ ช่างมันเถอะ highway worm ให้ฉันพูดเอง นี่ bridge worm หรือหนอนสะพานอะนายไม่มีความสามารถฉันอะยิ้มหล่อนดีนะ ส่วนฉันอะทำร้ายรถคน ใช่ไหม Smile worm ใช่แล้ว นายอะมีความสามารถอะไรฮะ bridge worm บอกมาอยู่นี้ ใช่ ถ้าเกิดนายไม่มีความสามารถ เราเราก็จะรังแกนายตลอด ใช่ใช่ใช่พูดถูกเลย highway worm เราอาจจะแกล้งนายตลอดฮึไม่มีความสามารถอะไรเลย ทำไมอ่ะ ฉันอะมีความสามารถที่ขอบอกเลยว่า น่าเกลียดน่ากลัวน่าสยองขวัญฮ่า เอ้ย ความสามารถคืออะไร บอกมาขำสักขนาดนี้ บอกมาด่วนเลย ใช่ บอกมาด่วนเลย ถ้าเกิดไม่ใช่ความสามารถที่น่ากลัวหรือหลอน หรือน่าเกลียดแกอะพรุ่งนี้ แกอะไปคุยกับ Cartoon Cat เลย ว่าเราพวกเรา ใช่ใช่นะต้องไปคุยกับ Cartoon Cat ด่วนเลยนะตอนเช้า ถ้าเกิดไม่น่ากลัวหรือหลอน ไป แล้วจะโชว์ให้ดูหรือยัง พร้อมหรือยังล่ะ highway worm พร้อมนะ ได้ Smile worm แล้วก็พร้อม bridge worm โชว์อยู่นี้ โชว์อยู่นี้ สิ่งที่ฉันจะให้ดูกับพวกเธอนั่นก็คือ ฉันน่ากลัวขอปิดก่อน bridge worm เอิมไปดีกว่า ฉันก็ขอ ไปด้วย อ้าว ไปไหน